จากไฮเตอร์เซอร์วิสศรีธนญชัยรอดช่อง และมาถึงเครื่องจักรซักล้าง วิษณุเครืองาม บิดาแห่งข้อยกเว้น บอกว่าประยุทธ์ยังใช้เครื่องบินหลวงไปตรวจราชการได้แม้ยุบสภา
แต่ถ้าเสร็จกิจกรรมคุณจะไปลงเวทีขึ้นเวที คุณจะไปเดินตลาดหาเสียงอะไรอย่างนั้นไม่เป็นไรคนละเรื่องกัน แล้วเวลาไปเนี่ยจะไปเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์หลวงกับเฮลิคอปเตอร์หลวงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อไปแล้วมันก็ต้องกลับแล้วมันก็ไปด้วยในราชการ มันก็ต้องแยกกันให้ออก ไม่ได้ก่อให้เกิดภาระเปลืองน้ำมันแพงอะไรขึ้นมาอีก
ถ้าหลังตรวจราชการแล้วไปขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงของพรรคการเมืองที่สนับสนุนประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี แบบนี้ขากลับสามารถกลับเครื่องบินหลวงได้ไหมครับ
แล้วเวลาไปเนี่ยจะไปเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์หลวงกับเฮลิคอปเตอร์หลวงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อไปแล้วมันก็ต้องกลับ
เมื่อไปแล้วมันก็ต้องกลับ
ฉายาเครื่องจักรซักล้างของรัฐบาลหน้ากากคนดี ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย ฝีมือล้วนๆครับ